สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้เราไปเที่ยวชมทุ่งนากัน หลังจากปิดร้านแล้วตอนเย็นๆ วันนี้ฝนตกทั้งวันเลย ก็เลยไม่ต้องรดน้ำต้นไม้ เราจะไปดูที่นากัน ในน้ำมีปลา ในนามีข้าวหรือเปล่า ตอนเย็นวันนี้
นั่งจะเขียนไป
เวลา 15 ไปทางนี้เลย ทางนาเราเลย
เอาไปหน้าตัวเขียนไป
เนี่ยบ่ เลี้ยวนี่เลย ตีไฟเลี้ยว
ตักหลักก็ เขาบอกไปหน้าตัวเขียนหน่อย
เอาก็ได้
ทางไงดี
พอดีโชเฟอร์เรามือใหม่ หัดขับรถไปด้วย
3 เดือนแล้ว
หัดขับรถไปด้วย ไปดูข้าวด้วย วันนี้ไม่ได้ดูผักนะคะ วันนี้เราไปดูข้าวกัน
เด้กันว่ามันเขาสู้มาอีก
ไปดูนาข้าวกัน วันนี้ฝนตกว่านาข้าวจะมีน้ำเยอะไหม มีปลาหรือเปล่า เดี๋ยวพาชมวิวข้างทางกัน ชม กล้องไปทางไหน อ้าว เอา อันนี้มันกลับทางยังไง ต้อง อุ้ย เกียร์ อุ้ย ตายแล้ว เกียร์ไหน <laughs> หัวสั่นหัวคลอน
เกียร์หนึ่งไม่หัวสั่น ฝนตกทางเลือก